สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ ตอนนี้หิมะตกค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน หิมะกำลังตกนะคะ ต้นไม้ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสีเหลืองทอง จำได้หรือเปล่าคะทุกคน ตอนนี้ก็ร่วงหล่นลงเต็มพื้นเลยค่ะ พอหิมะตกลงมาก็เฮ็ดให้ใบไม้แข็งไปหมดเลยค่ะทุกคน บรรยากาศ เนี่ยค่ะ ส่วนมากคนก็จะออกมาเดินนะคะ บรรยากาศอยู่บ้านเปรี้ยวค่ะ ตอนนี้ทะเลเงียบสงบนะคะ บ่มีคลื่นนะคะ ก็เฮ็ดให้อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดค่ะ ส่วนมากคนก็จะออกไปเดินอยู่แถวนี้นะคะ เห็นบ่คะ หิมะโปรยปราย สวยงามหรือเปล่าคะทุกคน ทั้งสวยแล้วก็ทั้งดูแบบเงียบเหงานะคะ นั่นล่ะค่ะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีปะปนกันไปเนาะค่ะ อยู่ที่เฮาเลือกมองนะคะ สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวว่าทุกๆฤดูกาลนะคะ เป็นอีหยังที่สวยงามไปคนละแบบนะคะ เปรี้ยวชอบมากเลยนะคะ ที่เขามีฤดูที่แบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกเป็นจั่งใดนะคะ เปรี้ยวว่าโรแมนติกมากเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวชอบ กำลังร่วงหล่นโรยลงตรงพุ้นน่ะ ใบไม้เต็มเลย <laughs> เปรี้ยวต้องเก็บนะคะเนี่ย จริงๆแล้ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ <laughs> ใบไม้ร่วงเต็มเลย เก็บบ่ทันค่ะทุกคน คาแต่เฮ็ดงาน หิมะตก แข็งเต็มไปหมด ปีนี้หิมะมาไวนะคะ ต้นดอกซากุระเปรี้ยวกะ เบิ่ง น่าสงสารมาก <laughs> ต้นไม้ต้นไรหลับไปหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ เปรี้ยวขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยว เขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวได้อ่านนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน หลังจากที่เปรี้ยวไปออกกำลังกายมา สุขภาพเปรี้ยวก็เริ่มดีขึ้นนะคะทุกคน นี่แหละเขาเอิ้นว่า กีฬาเป็นยาวิเศษ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับสุขภาพของเฮา แล้วเป็นหยังเฮาคือบ่เฮ็ด นี่แหละค่ะ คนเฮาค่ะทุกคน เวลาเฮาป่วย เฮาจะเริ่มรู้สึกว่าเฮาจะต้องเฮ็ดอิหยังให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเก่า แต่พอสุขภาพเฮาดี เฮาก็ลันลา แล้วก็ลืมดูแลตัวเองนะคะทุกคน มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตคนเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้สุขภาพเปรี้ยวก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เปรี้ยวก็พยายามฟื้นฟูตัวเอง บ่ว่าจะเป็นอาหารการกิน แล้วก็การพักผ่อน การออกกำลังกาย มีผลกับชีวิตเฮามากเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆที่ทำช่องนะคะ หลายคนมาเขียนให้กำลังใจ แล้วก็มีคนมาถามว่าน้องเปรี้ยวเป็น โรควัยทองหรือเปล่า <laughs> แม่นค่ะ เปรี้ยวเป็นค่ะ เปรี้ยวเป็นวัยทองนะคะ เปรี้ยวเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่วัยทองนะคะ กำลังปรับฮอร์โมนในร่างกายนะคะ เพราะเปรี้ยวเองเป็นไทรอยด์นะคะ เลือดลมเฮาก็บ่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเลือดจางนะคะ แล้วก็คือเว้าง่ายๆ คือคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ พอเฮาเข้าสู่วัยทองก็จะมีผลค่อนข้างเยอะแน่นะคะ เปรี้ยวก็ไปหาเบิ่งผลิตภัณฑ์ที่เจ้าของกินแล้วเฮ็ดให้เจ้าของดีขึ้น เปรี้ยวก็กำลังดูแลเจ้าของหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวกินแล้วถ้าดีเปรี้ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ นะคะ นี่คือสุขภาพค่ะ เฮาบ่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย แล้วการที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะคะ ความสะดวกสบายก็บ่มีเหมือนอยู่เมืองไทย แต่เฮาเฮ็ดจั่งใดให้เฮาอยู่ได้ เปรี้ยวก็มองสิ่งที่เปรี้ยวมีในทุกวันเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็พยายามมีความสุขกับสิ่งที่เปรี้ยวมีนะคะ เวลาที่เปรี้ยวคุยกับลูกค้านะคะทุกคน ลูกค้าก็ถามเปรี้ยวเด้ว่า เปรี้ยวให้ฉันถามเธอแหน่ เธอรู้สึกแย่หรือเปล่า เวลาที่อากาศหนาว เธอมาจากเมืองที่ร้อน เธอคงจะหนาวมาก แล้วก็บ่ดีสำหรับเธอเลยเนาะ อิหยังซี้นะคะ มันก็รู้สึกเห็นใจไปว่า บ่ ฉันอยู่ได้ ฉันชอบอากาศหนาว แล้วก็ฉันชอบอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของสวีเดน ที่ว่าทุก 3 เดือน ทุก 4 เดือนจั่งซี้นะคะ บรรยากาศเขาจะเปลี่ยนไป แล้วก็คือมันบ่น่าเบื่อน่ะแหมค่ะทุกคน แต่เวลาที่อากาศหนาว เฮาสามารถใส่เสื้อแขนยาว เฮาสามารถเฮ็ดให้ร่างกายเฮาอบอุ่นได้ แต่อากาศร้อน เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเด้ เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ ลูกค้าว่า อ๋อ อ๋อ เวลาที่อากาศร้อนนะคะ อยู่สวีเดน เปรี้ยวจะแพ้มาก เปรี้ยวจะแพ้พวกดอกไม้ เปรี้ยวจะแพ้เกสร แพ้ฝุ่น แพ้หลายอย่างนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้สุขภาพเฮาบ่ค่อยโอเคปานใดนะคะ แต่เปรี้ยวก็พยายามปรับตัวนะแหมค่ะ แรกๆ มานี่ปรับตัวยากนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวสุขภาพบ่ค่อยดี แล้วเปรี้ยวก็จะเป็นหลายอย่างนะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เฮาอยู่ไส เฮาก็ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานที่นั้นๆ แล้วก็สำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ทุกอย่างอย่างที่เฮาหวัง แล้วเฮาก็บ่ได้ทุกอย่างอย่างที่เฮาอยากจะเป็นจั่งซี้นะคะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮาอยู่ได้จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็พยายามมีความสุขกับทุกวันที่เปรี้ยวมี แล้วก็เปรี้ยวก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างที่เปรี้ยวแบบว่าสามารถเฮ็ดได้นะแหมค่ะ พยายาม เขาเอิ้นว่าหยัง พยายามมีความสุข แล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่เฮาเลือก อยู่กับฝรั่งหลายๆ เฮาก็ซึมซับกับเขาไปนะแหมค่ะ ถามว่าคิดฮอดเมืองไทยบ่ เปรี้ยวก็คิดฮอดค่ะ เป็นหยังสิบ่คิดฮอดเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองบ้านเกิดเฮาเนาะ เห็นลูกเห็นหลานก็เฮ็ดให้เฮาชุ่มชื่นหัวใจ เปรี้ยวนะคะทุกคน เวลาเหงา เปรี้ยวก็โทรไปหยอกหลานดีๆ เด้ ไปแกล้งหลาน หลานก็คุยนำแหน่ บ่คุยนำแหน่ เพราะว่าเขาเริ่มเป็นบ่าว เลือดลมฮอร์โมนเขาก็กำลังสู่วัยรุ่นน่ะแหมค่ะ เขาก็อยากอยู่เมาะๆ แมะๆ อยู่นำกลุ่มเพื่อนเขา หลานคุยนำนาที 2 นาทีก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขค่ะ เมื่อวานก็โทรไปหยอกหลาน หลานก็บอก ป้าคุยได้แป๊บเดียวนะ กำลังยุ่งกับเพื่อน เขาก็ใส่หูฟังอันไมโครโฟนเขาน่ะ คุยกับเพื่อนเล่นเกม มันเป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ เฮาต้องปรับตัวให้ได้จั่งซี้นะคะ เฮาก็ต้องยอมรับให้ได้ แล้วก็อยู่ข้างๆ เขา เปรี้ยวคิดว่าถ้าเฮาปรับตัวกับทุกอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นการทำงาน บ่ว่าจะเป็นกับยุคปัจจุบัน บ่ว่าจะเป็นวิกฤตต่างๆ ถ้าเฮาปรับตัวให้ได้ เฮาก็อยู่ได้นะคะ บ่แม่นว่าพยายามมองบวกโลกสวยนี่เวอร์วัง บ่แม่นเด้อค่ะ เปรี้ยวก็มีความสุข เปรี้ยวก็มีความทุกข์เหมือนคนอื่นทั่วไปค่ะ เพียงแต่เปรี้ยวพยายามพอใจกับสิ่งที่เปรี้ยวมีนะคะ แล้วทุกคน เปรี้ยวเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เปรี้ยวนะคะ กับเพื่อนๆ นะคะ น้องเปรี้ยวนะคะ น้องสาวเปรี้ยวเพิ่นเฮ็ดโรงทานส้มตำนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดของเพิ่นทุกปีค่ะ ส่วนลูกพี่ลูกน้องเปรี้ยวนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพิ่นก็จะเป็นแม่งานเดินงาน แล้วก็ชวนเพื่อนๆ ในหมู่บ้านนะคะ แม่บ้านทั้งหลายนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ เปรี้ยวก็เลยร่วมสมทบทุนเฮ็ดอันหมี่สีชมพูนะแม่คะ สมัยโบราณนะคะ ให้น้าสาวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้ววันนี้หมู่เปรี้ยวก็พากันช่วยทำบุญคนละ 100 200 300 400 500 จากที่นิดหน่อยนะแม่คะ กันสมทบทุนกันก็ได้ประมาณ 4,700 บาทนะคะ จากกลุ่มของเปรี้ยวไปเนาะค่ะ ก็ไปเฮ็ดอยู่เมืองไทย แล้วก็เปรี้ยวก็เริ่มได้เกือบ 5,000 นะคะทุกคน ถ้าเว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ 5,000 นั่นแหละ เพราะว่าวันที่ 2 นะคะ เปรี้ยวก็เฮ็ดน้ำอ้อยเพิ่มอีก 500 นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน สิ่งใดที่เฮาเฮ็ด สิ่งใดที่เฮามีความสุขก็เฮ็ดจั่งซี้นะคะ ที่เปรี้ยวเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าเปรี้ยวเป็นคนรวยเด้ค่ะ ตอนเปรี้ยวเป็นเด็กน้อย เปรี้ยวลำบากนะคะ เปรี้ยวยากจน แล้วเปรี้ยวก็บ่ค่อยมีกิน เปรี้ยวอดอยากนะแม่ค่ะ แล้วพอเฮาเริ่มมีขึ้นมา เริ่มมีเงินนะคะ เฮาก็อยากเห็นคนกินแล้วมีความสุข สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดเฮามีความสุข มันก็เป็นอาหารหัวใจนะแม่ค่ะทุกคน บ่แม่นเงินที่หลาย แต่ว่าเฮาสามารถไปต่อเติมความสุขรอยยิ้มให้คนที่เขากำลังต้องการ หรือว่าเขายินดีที่จะรับสิ่งที่เฮาให้จั่งซี้นะคะ มันก็เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสุขของคนเฮาต่างกันเนาะค่ะ แค่หามันให้เจอว่าเฮามีความสุขกับสิ่งใดก็เฮ็ดกับสิ่งนั้น โฟกัสสิ่งใดแล้วเฮาเป็นสุขเฮาก็เฮ็ด โฟกัสสิ่งใดที่เฮาเป็นทุกข์เฮาก็แค่หยุดแค่นั้นเนาะค่ะทุกคน อยู่ใกล้สิ่งที่มีความสุขก็เฮ็ดให้เฮามีความสุข แม่นบ่คะทุกคน หรือท่านผู้ชมคิดว่าจั่งใด จั่งใดเปรี้ยวก็ขอให้บุญกุศลที่เปรี้ยวเฮ็ดในครั้งนี้ บุญกฐินนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องของเปรี้ยวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็อย่าเป็นทุกข์นะคะ มีกินมีใช้ตลอดไป มีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกันในคลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบายนะคะ